สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่เกม Elden Ring Mod Ascended น่าจะอ่านออกเสียงถูกนะครับ ในช่อง DS689 นะครับ โอเค ผมได้คุณผู้ชมอ่าได้คอมเมนต์มานะครับ ผมเล่นผิดมากเป็นขั้นรุนแรงเลย ใส่ที่เลือดมีแค่นั้นเพราะว่าในข้อความเขาบอกว่าทุกอย่างจะลดลง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมถึงเลือดด้วยนะครับ ไม่สามารถแก้ได้ ยกเว้นการอัพเลเวลอย่างเดียว แล้วก็เขาแนะนำให้ ไปจากการหัวกะโหลกจะมี rune level หนึ่งจะได้ประมาณเกือบสามแสนแสนสามแสนสามแสนสามอ่ะอ่านผิด เอ่อฮะ บีบให้ให้แตกแล้วก็เขาบอกว่าให้อัพเลือดให้ประมาณสัก ห้าพัน นะครับ แล้วก็ มันจะ drop เลือดเหลือแค่ ห้าร้อย ต่อวินาที ให้วิ่งวนเก็บไปเรื่อยๆ อ๋อ โอเค โอเค อ่ะ มา งั้นไปหาก่อน ทุกอย่างที่นี่ฆ่ากูได้หมดเลย <laughs> หัวกะโหลกจ้า อยู่ตรงไหน ทำไมมันมี rune bear โอ้โหยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ โอ้โห เอา rune bear มาอยู่แถวนี้เลยเหรอ แถมตัวใหญ่ด้วยนะ ไม่ใช่ตัวเล็ก เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องต้องหลบ ต้องหาที่หลบ เออ โอ้โห ม้าดำสองตัว โอ้โห เดี๋ยว ม้าดำมันวิ่งไวอย่างนั้นเลย โอ้โห ไปมาเดี๋ยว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 โอ้โหเจอเจอเดอ โอ้โห โอ้โห ไล่กูยังมายังจุดพร ม้าดำบ้าอะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห monster ไล่ไล่ยันสุด map เลยเหรอ โอ้โห สุดยอด ฮะ ว้ายชิปหมา หมา โอ้โห ฮะ อะไร โอ้โห assassin <laughs> โอ้ มี assassin ด้วยเหรอ เดี๋ยว มันไปหลบอยู่ตรงไหนวะ โอ้แถวนี้เองเหรอ อ๋อ ข้าเจอเจ้าแล้ว ไหนลองตีดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห วับอือหือ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดาบ ดาบ assassin น่าเล่นมาก มันจะปล่อยอะไรนะ อ่า ดับเพลิงมั้ง อ่า ดับเพลิงสามอันเลยนะ โอ้โห เป็นอะไรที่ดีมากๆ สรุปจุดประสงค์การเก็บ rune ของเรา มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวผมว่าผมจะไปเก็บตรงแถวๆหลุมศพนะ เพราะว่าแถวๆหลุมศพมันจะ มันจะมีอะไรนะ มี rune ให้เรา ก็ได้มากกว่าเลเวลเลเวลหนึ่งนะ คิดว่าคิดว่าเฮ้อ ทำไมมี guardian อยู่ตรงนั้น ไม่ใช่ดิ อ่า golem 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 เกมนี้มันจะฆ่าผม มันจะเกินไปไหม อ่ะโอเคน้ำอมฤต ก็ทุกอย่างเหมือนจะเหมือนเดิมนะครับพวกของพวกไอเทมยกเว้นจำนวนแล้วก็ damage ที่เพิ่มขึ้นมันต้องมีสักที่หนึ่งที่ผมจะสามารถฟาร์มเวลได้ และที่ผมคิดได้นั้นก็คือมังกรมังกรใช่ไหมเรามีดาบเรามีดาบดาบตี เอา เดี๋ยว เอา ว้าปุ๊บล่วงปั๊บ <laughs> ว้าวไม่ให้ข้ามแมปด้วยโอ้โห ใจดีสุดๆ <laughs> แม่งเอ้ยเล่นระดับ hardcore เลยดีกว่าโอ้โห hardcore ของแท้ ว้ายทำไมมีตัวตัวลูกตาโอ้โห โอ้โห อือหือ หลบไม่ได้ด้วยเดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะ เชดทำไมมีตัวลูกตามาอยู่ตรงเนี้ยตีได้ไหม วิอ้าวเฮือ เอ๊ะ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 โอ้โห ไปไปไปกลับเถอะโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้โหโอ้โหเป็นซีเฟรมอ่ะโอเคเออ หวังว่าคุณผู้ชมจะดูจะดูคลิปนี้สนุกนะครับ ถ้าดูแล้วสนุกและถูกใจอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเย้เจอหัวกะโหลกแล้ว <laughs> อ่าตอนนี้เราได้หัวกะโหลกแล้ว เอ้ยไม่ใช่ดิได้รูนเบอร์หนึ่งไหนอยู่ดิได้เท่าไหร่ สองพัน สองพัน อ้าวทำไมมันได้สองพันน่ะ เอ๊ะงง เฮ้ย เขาบอกว่าได้ได้อันละแสนสามไม่ใช่เหรอ ไหนดิอ่านใหม่อีกทีดิ อันละแสนสามเลเวลเก้าไปสู้บอสไม่ได้ต้องเลเวลประมาณร้อยห้าสิบถึงจะไปตีบอสตัวแรกได้ แล้วมันเก็บเวลยากไม่ยากเลย ถ้าฟุกตียักษ์ตายตัวหนึ่งก็ได้มาเป็นเป็นล้านเลยเหรอเป็นล้านเลยเหรอพี่โอเค เออ เออ เดี๋ยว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  อ่ะ ตัวนี้เหรอ ไม่ใช่อ่ะคนละตัวยักษ์หมายถึงโทรหรือโกเลมไม่บอกชื่อด้วยอ่าถ้าถ้าคำว่ายักษ์อ่ะยักษ์เพลิงอ่ะใช่วัดชิปลืม อ๋อยักษ์ตรงนี้หรือเปล่าที่มันแบบว่าเลือดเยอะๆอ่ะผมว่าคิดว่าน่าใช่นะ โอเคเฮ้ยปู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 ก็ฆ่าเราได้ ว้ายใจใจใจ อ่า อุ้ยผมชอบมากเลยกระโดดสูงอะ เป็นอะไรที่ฟินมาก แล้วแล้วพี่เมื่อไหร่จะล้มเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห Frenzy Flame ไม่เอาไม่เอาไม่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  โอ้ยแม่งทำไมมันถึงวะ โอ้ย โอ้ยโอ้โห ถึงได้ไงวะ โอ้ยโอ้ยยังจะถึงเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวมัน warp มาแถวนี้เหรอ ไม่นี่ โอ้โอ้ยโอ้โห เอ๊ะทำไมปูเยอะจัง ไหนปูได้เท่าไหร่สิบเอ็ด โอ้ยักษ์ไม่ล้มเลยเว้ย ค่าต้านทานสูงมากเลยอะ เรียบร้อย ได้มาสองพัน สงสัย สงสัยว่าผมผมต้องไปแก้ไขอะไรบางอย่างหรือเปล่านะ น่าจะใส่ mod ผิดหรือเปล่า ไปเช็ค mod มาเมื่อกี้เราก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าตัวไฟล์เสริมก็ไม่มี มีแค่ไฟล์หลักอย่างเดียวนะครับ ส่วนตัว rune กับตัวยักษ์ที่เขาบอกมา ผมก็ไม่มั่นใจว่าผมผิดตรงไหนวะ <laughs> ถ้าผิดตรงไหนวะ ทำไมทำไมกด rune แล้วมันไม่ได้แสนสามทำไมฆ่ายักษ์แล้วไม่ได้ล้านหนึ่ง แล้วก็ไม่รู้ว่ายักษ์ตัวไหนด้วย เอาเถอะไม่เป็นไร งั้นเราทำตามสูตรของเราดีกว่า ไปหามังกร เฮ้ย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 แค่หมูก็ฆ่าเราได้ ไหนดิ damage เท่าไหร่ อืมเอ่อ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นสามารถทำลายคุณได้ เพราะฉะนั้น ระวังให้ดี <laughs> แค่หมูก็ทีเดียวตายได้ก็นะ นะ <laughs> เอาล่ะ ว้าย มันมันมันเสียวเหลือเกิน <laughs> แต่ละตัว เย้หัวกะโหลกอีกหนึ่งอัน โอ้โห ตามไหมตามไหม ตามป่ะพี่ อ้าวอยู่บ้านนี้ไม่ตามว่ะ อ้าวไม่ตามก็หวานโอ้ตัวละพันสี่ โอ้โหโอ้โหชุดกระดาบ ผมว่าการเก็บเวลมันก็ง่ายง่ายพอควรนะครับเพราะว่า ตัวหนึ่งได้เป็นพันเลยอะ ถ้าเป็นทหารของ อ่าทหารของก็อดดิกแล้วกัน ก็อดดิกก็อุ๊ย หุย พี่ โอ้โห คุณพี่ใส่ชุดลาดานเลยเหรอพี่
Not seen you before.
โอ้โห
Name's Bernal. Let me ask you something. Are you here in the land?
ข้าชื่อเบอร์ นาว
Does your faith despite?
เจ้าอยากเรียนวิชา
Yes, takes me back.
ไหม
Any interest?
อ่า
All I know. Now's the time.
ได้ครับพี่ขอดูวิชาพี่หน่อย ถ้างั้นเราเอาวิชานี้แล้วก็ วิชาลมเนี่ยลมเนี่ยต้องใช้ต้องใช้ใช้ได้แน่นอนแล้วทำไมไม่มีตังค์วะ เออเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ย assassin ทำให้เราแบบ wind walk ได้ดีมากต้อง wind walk ด้วยไม่งั้นเดี๋ยวตาย
Well.
เดี๋ยวผมขอ เบิก rune นิดนึง โอ้ไม่บงไม่เบิกแล้วไปดีกว่า เรามี wind walk อยู่แล้ว โอ้โห ยืนเป็นบอยแบนด์เลยโอ้โห โอ้โห โอ้โห แม้กระทั่ง โอ้โห เรียกได้ว่าทุกอย่างนั้น monster คูณสอง skill คูณสามในเรื่องของจำนวน ตาย skill คูณสาม <laughs> ตายแน่ๆ <laughs> อ่าอเล็กซานเดอร์รอก่อนนะ เดี๋ยวผมขอขอไปฟาร์มก่อนนะอเล็กซานเดอร์ โอ้โห <laughs> เออ อ่ะ ยังดี ยังดีที่เรายิงได้ <laughs> โอ้ โอ้ยไม่เอาแล้ว <laughs> no ไม่เอาดีกว่า ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ผมไม่เอาละ แล้วก็รู้สึกการเก็บของจะใช้จะได้ชิ้นละยี่สิบนะครับ ถ้าเป็นพวก item อีที่อัปเกรดด้วย แจ๋วดังนั้นก็สามารถทำได้หลายสูตรอยู่ พ่อค้าสวัสดีครับ ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นบอสเรือแจวเนาะ ก็จะมี อ้าว
There's no mistake,
วิดาบ
is there?
วิ ดาบสวยมาก
Death has left its mark once. Ah, I'm known as Heed my the village here and worse if you vow.
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห โอ้โหพี่พี่ พี่ยิงไม่เลิกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ว่าชิปโดนตัวละครไหมไม่โดน โอ้ยโอ้โห เย้ หัวกะโหลกอีกหนึ่งอันว้ายว้ายว้ายตัวอะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะ โดน damage กันเองได้ด้วยเหรอ ฮะ ฮะ วิถ้าไฟใหม่ว้ายให้หมาหมา โอ้โห มีหมาตั้งแต่ต้นเลยเหรอ <laughs> จุดพรก่อน จุดพรอนาตาเซีย นักล่าผู้มัวหมอง ว้ายหมา โอ้โห เดี๋ยวไม่เอาหมาโอ้ยโดดละ โดดละ ไหน ว้ายตัวอะไรเนี่ย โอ้โหอนาตาเซียนี่เอง ขอบคุณคุณผู้ชมมากๆนะครับ ที่ดูคลิปนี้จนจบ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆ จากช่องของเรา DS689 สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ